สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาไหว้ศาลปู่ย่าที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับศาลเจ้าปู่ย่านี้จะตั้งอยู่ริมบึงหนองบัว ในเทศบาลหนองบัว ตัวเมืองอุดรธานีครับ สำหรับศาลปู่ย่าแห่งนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพของคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานีนะครับ สันนิษฐานกันว่าศาลปู่ย่านี้สร้างในราวปีพุทธศักราช 2488 นะครับ โดยชาวจีนได้นำผงธูปมาอัญเชิญไว้ที่ศาลาไม้เล็กๆ ริมบึงหนองบัวแห่งนี้นะครับ นี่คือบึงหนองบัวนะครับ ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนแห่งนี้เป็นอีกอันซีนหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ถ้าท่านมาเที่ยวอุดรธานี อย่าลืมมาแวะไหว้ศาลเจ้าปู่ย่าเพื่อขอพรนะครับ สวัสดีครับ